เปิดตัว Infinix Zero X ชาร์จเร็วถึง 160 วัตต์ แบตเต็มภายใน 10 นาทีเท่านั้น กล้องหลัง Periscope ซูมได้ 60 เท่า และฝาหลังที่เปลี่ยนสีได้ แต่ยังไม่มีราคาขายในตอนนี้ OPPO เปิดตัว RAM+ เทคโนโลยีใหม่ มีระบบเพิ่ม RAM เสริมให้กับโทรศัพท์มือถือได้มากถึง 7 กิก ประเดิมใช้บน OPPO Reno6 Series แล้วก็ A94 แล้วก็ A74 เร็วๆนี้ครับ Lenovo เปิดตัว Yoga Tab 13 แท็บเล็ต Android ที่มีใช้หน้าจอแยกให้กับอุปกรณ์เสริมอื่นได้ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ Yoga Tab 11 หน้าจอเล็กมาเล็กนิดหน่อย แต่ก็วางขายในรุ่นที่ในราคาที่น่าสนใจ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในวัน 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ ผู้ข่าวทีในคลิปนี้จะมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือที่มีการชาร์จที่เร็วมากๆ แล้วก็น่าสนใจมากๆด้วยนะครับ และการเพิ่มแรมแบบพิเศษที่ทาง OPPO คิดค้นขึ้นมา แต่ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะพาข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ มาที่ข่าวแรกครับ โทรศัพท์มือถือระดับ High-end รุ่นใหม่จากค่าย Infinix อย่าง Infinix Zero X ได้มีการโผล่ออกมาสร้างความประหลาดใจได้สักพักแล้วนะครับโดยรูปร่างหน้าตาที่ดูพรีเมียมกว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นอื่นของทางค่ายที่เคยผลิตมา แถมยังมีการเผยว่าตัวเทคโนโลยีจะมีเข้ามาในส่วนของการชาร์จที่เร็วถึง 160 วัตต์ด้วย และล่าสุดโทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวก็ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ที่จะมีสเปคโดยรวมที่น่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ อันดับแรกก็คือระบบการชาร์จที่มีความเร็วสุดโหดจริงๆ น่าเสียดายนะครับที่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้วางขายนะครับแต่จะกลายเป็นแค่คอนเซปต์ของโทรศัพท์มือถือที่เอาไว้โชว์ให้ดูเท่านั้นนะครับ Infinix เป็นแบรนด์ของโทรศัพท์มือถือชาวฮ่องกงที่ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของตลาดโลกสักเท่าไหร่นะครับ ยิ่งทางฝั่งของ US หรือว่ายุโรปเนี่ยยิ่งไม่เคยได้ยินโทรศัพท์มือถือแบรนด์นี้มาเลยด้วยซ้ำไป แต่ในบ้านเราเนี่ย Infinix ได้เข้ามาทำการตลาดแบบเงียบๆอยู่พักใหญ่แล้วนะครับ โดยโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นที่วางขายจัดอยู่ในระดับราคาประหยัดเอื้อมถึงได้ง่าย ทั้งนั้นเนี่ยพอมีข่าวของ Infinix Zero X ออกมาก็เลยสร้างความประหลาดใจกับแบรนด์นี้นะครับว่ากำลังจะเข้าร่วมแจมกับโทรศัพท์มือถือในตลาด high-end เลยหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้ว Infinix Zero X นั้นก็เป็นเพียงแค่คอนเซปต์ของโทรศัพท์มือถือที่ผลิตขึ้นมาโชว์เป็นน้ำจิ้มเท่านั้นเองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางค่ายก็สามารถผลิตโทรศัพท์มือถือจริงๆได้เหมือนกันนะโดย Infinix Zero X นั้นใช้หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้วขอบโค้งนะครับความละเอียด Full HD Plus จอรัวไว้ด้านบนซ้ายนะครับสำหรับการติดกล้องเซลฟี่ความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องหลังจัดมา 3 ตัวครับเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน แล้วก็ Telephoto Periscope นะครับ 8 ล้านพิกเซล ซูมได้ถึง 60 เท่า ส่วนสเปคนั้นยังจัดว่าอยู่ในระดับ High End นะครับ เพราะว่าใช้ชิปเซ็ตเป็น Helio G95 ในส่วนของความแรงอยู่ที่ระดับเดียวกับ Snapdragon 720G เท่านั้น ส่วน RAM ให้มา8 กิกความจุในตัวเครื่องนะครับ 128 ก็ถือว่าไม่ได้เป็นระดับ high-end นั่นแหละ ดูจากสเปคแล้ว สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนะครับ แล้วก็ระบบ Android 11 ส่วนไฮไลท์ของมือถือรุ่นนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ที่มีขนาด 4,000 มิลลิแอมป์ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จเร็ว 160 วัตต์ ซึ่ง Infinix เคลมว่าสามารถชาร์จแบตเตอรี่ 0-100% เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น และยังมาพร้อมกับระบบการชาร์จไร้สายได้ถึง 50 วัตต์ด้วยก็ถือว่าเร็วมากๆเลยทีเดียวครับนอกจากนี้ยังมีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ เพิ่มความแปลกใหม่ให้กับโทรศัพท์มือถือด้วยฝาหลังที่มีเทคโนโลยี electrochromic นะครับ แล้วก็ electrochromic ที่ทำให้มีความสามารถในการเปลี่ยนสีไปมาได้ อย่างเช่นฝาหลังตอนปกติจะเป็นสีเงินนะครับ พอมีสายเข้ามาปุ๊บเนี่ยฝาหลังก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้า และพอเสียบสายชาร์จบริเวณตรงกลางของเครื่องเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มีลูกเล่นที่น่าสนใจให้กับตัวเครื่องได้อย่างดีเลยทีเดียว มาต่อที่อีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับก็คือ RAM Plus ล่าสุดทาง OPPO ได้มีการทำคิดค้นเทคโนโลยีล่าสุดนะครับที่ใช้บนโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนในชื่อว่า RAM Plus ที่จะช่วยเพิ่มขีดจำกัดขีดความสามารถให้กับหน่วยความจำ RAM เพื่อช่วยให้การใช้งานลื่นไหลมากยิ่งขึ้น สำหรับ RAM Plus เป็นเทคโนโลยีที่มีการแปลงพื้นที่การใช้งานบางส่วนของหน่วยความจำหรือว่า ROM ให้กลายเป็น RAM แบบเสมือนนะครับหรือที่เรียกว่า Virtual RAM โดยจะทำให้ผู้ใช้มีพื้นที่ RAM ในส่วนของเสริมเนี่ยมีมากขึ้นถึง7 กิกเลยทีเดียว ส่งผลให้สำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันลื่นไหล และแอปพลิเคชันก็จะถูกสามารถใช้งานในเบื้องหลัง ก็จะลดลงในเรื่องของโอกาสที่จะปิดตัวลงนะครับ OPPO ระบุว่าปริมาณ RAM เสริมที่ได้จาก ROM ที่เรียกว่า RAM Plus ตัวเนี้ยก็จะมีให้กับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนตั้งแต่ OPPO Reno 5 Series ที่สามารถเพิ่ม RAM เสริมตัวนี้เข้าไปนะครับได้สูงสุดถึง7 กิกหรือ RAM Plus นั่นแหละ ที่จะมีการปล่อยให้มีการอัปเกรดระบบปฏิบัติการนะครับ โดยรุ่นที่รองรับณตอนนี้ก็ได้แก่ OPPO Reno 5 Series OPPO A94 OPPO A74 นะครับ ซึ่งจะปล่อยให้มีการอัปเดตในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ส่วนรุ่นอื่นนั้นคาดว่าน่าจะมีการประกาศออกมาให้เราได้ทราบกันเพิ่มเติมสำหรับใครที่ได้รับเทคโนโลยีตัวนี้ไปนะครับ ก็ถือว่าดีนะ การใช้งานก็จะลื่นไหลแล้วก็ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งนะครับ Lenovo มีการเปิดตัวแท็บเล็ต Android รุ่นใหม่ ในนามว่า Yoga Tab 13 โดดเด่นในจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพอร์ต HDMI ที่สำหรับใช้งานภาพในตัวนะทำให้สามารถประพฤติตัวเป็นมอนิเตอร์ให้กับอุปกรณ์อื่นได้ แถมยังมีชิปเซ็ตที่ให้มาในตัวที่แรงด้วยอย่าง Snapdragon 870 จาก Qualcomm เสริมทับด้วย Yoga Tab 11 นะครับที่มีการลดขนาดลงมาให้มีความเหมาะสมและก็กระทัดรัดมากยิ่งขึ้น อันที่จริง Lenovo เคยเปิดเผยตัว Yoga Tab 13 มาหนหนึ่งแล้วนะครับที่ประเทศจีนนี้ชื่อว่า Yoga Pad Pro แต่คราวนี้เนี่ยก็จะมีโมเดลสำหรับวางจำหน่ายทั่วโลกด้วย โดยภาพนั้นก็ยังคล้ายเดิมอยู่นะครับทางด้านของ Yoga Tab 11 ที่มีขนาดเล็กลงนะครับ แต่ฮาร์ดแวร์นี่จัดมาไม่แพ้ใครเลย รวมทั้งจะมีถึงดีไซน์ในส่วนของขาตั้งอเนกประสงค์ และก็วัสดุที่มีการผสานสแตนเลสกับผ้าให้ได้อย่างลงตัว หลักๆของตัวนี้ก็คือชิปเซ็ตหน่วยประมวลผลที่ใช้เป็น Helio G90T จากค่าย MediaTek แล้วก็จะมีการคัดคุณสมบัติการใช้งานมอนิเตอร์ให้กับอุปกรณ์อื่นได้ด้วย Yoga Tab 13 และ Tab 11 นั้นจะใช้งาน Panel LPS และก็ IPS LCD ตามลำดับนะครับ โดยความละเอียด 2K ความสว่าง 400 nit รองรับเทคโนโลยี Dolby Vision Multitasking ได้ถึง 10 จุด มีอัตรา refresh rate 60 Hz มีระดับมาตรฐานนอกเหนือจากในเรื่องของการรองรับใช้งานทั่วไปแล้วเจ้า Lenovo Position Pen 2 ก็สามารถใช้งานได้บนนี้ด้วยนะครับ ก็คือรองรับปากกาด้วยนั่นแหละ ระบบเสียงมีความจัดจ้านไม่แพ้ใครครับลำโพงมา 4 ตัว ปรับจูนเสียงโดย JBL อีกทั้งยังมีการเสริมความกระหึ่มให้มีระดับเสียงหรือมิติแบบ Dolby Atmos เล่นเกมเพลินๆ ดูหนังฟินๆได้อย่างสบายใจ ส่วนแบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับสำหรับ Yoga Tab 13 แล้วก็ 7,500 มิลลิแอมป์สำหรับ Yoga Tab 11 Yoga Tab 11 มีกล้องหลังแต่เราไม่ทราบความละเอียดนะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ในขณะที่ Tab 13 ในกล่องนั้นก็จะมี Time of Flight นะครับ เซนเซอร์ตัวนี้เข้ามาเพิ่มให้ด้วยในอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ทั้งคู่จะมาพร้อมกับ Android 11 ครับ Lenovo ประกาศราคาของ Lenovo Tab 13 ออกมาอยู่ที่ 799 ยูโร หรือประมาณ 34,90 บาท และวางขายในบางประเทศแล้ว ส่วน Yoga Tab 11 นั้นค่าตัวย่อมเยาวกว่าอยู่ที่ 349 ยูโร หรือประมาณ 13,290 บาทครับ น่าจะวางจำหน่ายในช่วงเดือนหน้า ทางนี้เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็อาจจะตกใจกับราคาไปบ้างเหมือนกัน เพราะราคาที่เรา present มาเนี่ยเป็นราคาที่รวมในโซนยุโรปนะครับ มันก็เลยอาจจะแพงขึ้นประมาณ 20%จากราคาที่วางขายในบ้านเราก็ได้ เพราะนั้นเนี่ยถ้าวางขายในบ้านเราอาจจะราคาถูกกว่านี้นะครับ เท่านี้มีการยืนยันแล้วว่าเจ้าตัว Yoga Tab 11 รุ่น RAM 4 GB จะเข้ามาวางขายในไทยแน่ๆแหละ แต่ไม่รู้ช่วงไหน เพราะล่าสุดได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มารอดูกันว่าจะเป็นโมเดลไหน Wi-Fi หรือ LTE ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับสำหรับแฟนๆ Lenovo และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆเลยดีๆแล้วก็ดูเราต่อไปช่องเราเป็น Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย